วันนี้เรามาขึ้นเวทีคอนเสิร์ต Love Is เป็น คอนเสิร์ตการกุศลนะฮะก็เจจะร้องเพลงกับอาจารย์วินัย แล้วก็ทีม
ได้เตียงมา
ตางูจะร้องเพลง Cool The World ด้วยกันพร้อมๆกันที่นี่
ไปติดตามบรรยากาศกันครับ
ตื่นเต้นมาก
วัน ที่เรา ทุกคนต้องเจอ
วันนี้ผมอยู่กับพี่เจ prem นะครับ
อันนี้น้องบอย
คนเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นสิ่งกิจกรรมอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันทำลายความปกติของโลกเนี่ยนะมันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น ผมคิดว่าถ้าสมมติทุกคนเนี่ย มีจิตสำนึกที่จะช่วยอะไรที่มันตรงนี้ได้เนี่ยให้มันลดลงลดลงก็จะเป็นประโยชน์ โลก ก็อย่างที่บอกว่า ในเขตอุตสาหกรรมเนี่ยมันมีพวกควันอะไรต่างๆที่มันสูดเรือนกระจกอะไรพวกนี้นะ คนมากขึ้นมันก็ยิ่งมากขึ้นตาม แต่ว่าเราทำอะไรที่มันเป็นทดแทนมนุษย์ผมเชื่อมนุษย์เก่งมันหาทางออกได้ไปดวงจันทร์ยังไปได้ ใช่ไหมตรงนี้ผมว่าคนก็ช่วยกันอ่ะคนละไม้คนละมือมันก็ดีกว่าที่ไม่คิดทำอะไรเลย
เป็นเราเองที่เคยผิดพลาดเป็นเราเองแย่งชิงไขว่คว้าเป็นเราเอง
เราทำเรามีความคิดเนี่ยเรามี vision ของเราเราก็ทำของเราไป
แล้วต้องเริ่มต้นที่ตัวเราเอง
ต้องช่วยตัวเองเราต้องสอนลูกสอนหลานของเรา เป็นตัวอย่างให้ลูกให้ดู
วันนี้มาร้องเพลงช่วงที่ดีที่สุดแต่สำหรับผมนับว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดจริงๆครับ
ดีที่สุดเดี๋ยวเราจะได้ backing track original ไป
โอ้โห
ร้องแล้วจะแบบปลื้มอ่ะปลื้มอ่ะ
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลา สั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน ไป ทั่วทุกที่ เย็นกายและเย็นใจ ให้ทุกวันให้ทุกคนสดใสร่มเย็น เย็นกายและเย็นใจ เย็นไป ทั่วทุกที่บ้านเราเย็นกายและเย็นใจ เย็นไปทั่วทุกที่ เย็นกายและเย็นใจ เย็นไปทั่วทุกที่บ้านเราเย็นกายและเย็นใจ เย็นไปทั่วทุกที่ เย็นกายและเย็นใจ เย็นไปทั่วทุกที่บ้านเราเย็นกายและเย็นใจ เย็นไปทั่วทุกที่ Cool, cool, cool the world.